สวัสดีค่ะ วันนี้โบจะมาแนะนำอาหารเสริมแล้วก็มาก่อนนอนนะคะ ยี่ห้อหนึ่งซึ่งชื่อว่า glutamew นะคะ เป็นยี่ห้อที่โบใช้มาร่วม 2 อาทิตย์แล้วก็อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่ 3 นะคะ ซึ่ง ทานตัวนี้แล้วก็ ทา sleeping mask ก่อนนอนทุกๆวันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงในเรื่องของอาหารเสริม แล้วก็ในเรื่องของ sleeping mask ดีกว่าว่ามีความสำคัญยังไงนะคะ โบเนี่ยเป็นคนที่บอกเลยว่าไม่ค่อยได้ทานอาหารเสริม เนื่องจากว่า <laughs> มีความขี้เกียจนะคะ อยากจะสวยแต่ว่าก็ขี้เกียจทานพวกอาหารเสริม ขี้เกียจทาครีมเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ บางทีรีบ แล้วก็ชีวิตประจำวันของโบเนี่ยก็คือมีลูกด้วย ลูกเล็กนะคะ ซึ่งทำให้ เร่งรีบอะไรทุกสิ่งอย่างมากมายนะคะ และสิ่งที่สำคัญเนี่ยโบรู้ว่าการที่เราแบบจะแบบผิวหน้าดูดี ผิวสวยไม่โทรมอะไรอย่างเงี้ยก็จะต้องมีการลงสกินแคร์เป็นประจำทุกๆวันนะคะ ซึ่ง basic สกินแคร์เนี่ยก็จะมีตั้งแต่การ cleansing แล้วขั้นตอนที่ 2 ก็คือการลงมอยเจอไรเซอร์ส่วนขั้นตอนที่ 3 ก็คือการมาสก์หน้าหรือว่าการสครับหน้านะคะ 3 ขั้นตอนนี้ปกติแล้วสาวๆก็จะต้อง ทำเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ขั้นตอนการมาสก์แล้วก็สครับเนี่ยเราอาจจะทำสัก 2-3 ครั้งต่อ 1 อาทิตย์นะคะ และส่วนที่สำคัญก็คือการมาสก์แล้วก็มาสก์หน้าของโบมีแบบ หลายตัว ทั้งมาสก์ชีตเอยมาสก์แบบล้างออกเอยมาสก์แบบสครับด้วยนะคะ โบลองมาหมดทุกอย่างแล้วก็ค่อยๆ review ไปตัวไหนที่ลองแล้วแบบถูกใจใช้ดีนะคะ ก็มา review กัน และมาสก์ที่โบจะพูดถึงในวันนี้นะคะ ก็คือ maskmew ตัวนี้เนี่ยคือจะเป็น booster สำหรับผิวหน้า เขาจะช่วยทำให้ผิวหน้ามีความชุ่มชื้นนะคะ แต่ว่าโบแนะนำถ้าคนที่ผิวแห้งและผิวธรรมดานะคะ ให้โปะมอยเจอไรเซอร์ไปก่อน คือปกติถ้าวันไหนที่โบลง sleeping mask นะ ก็จะล้างหน้า แล้วก็ลงเซรั่มและจากนั้นก็จะเป็น sleeping mask เลยนะคะ เพราะว่าโบเนี่ยเป็นคนผิวผสมนะ คือไม่ค่อยกังวลมากกับ moisturizer ว่ามันจะเพียงพอหรือว่าไม่ต้องแบบว่าซีเรียสในตรงนั้นนะคะ ที่สำคัญอยากจะบอกว่า packaging โบแบบเฮ้ยเป็น packaging ที่ดีงามมาก แล้วก็ผู้หญิงนะคะหวานๆเป็นขวดสีขาว แล้วก็ตรงนี้เป็นแถบสีชมพูนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีขนาด 15 กรัมนะคะว่าตัวนี้เขาจะช่วยในเรื่องของความชุ่มชื่นเป็นหลักนะคะ แล้วก็ทำให้หน้าสดใสตื่นมาไม่โทรมนะคะสำหรับคนที่อยากได้เคล็ดลับที่โอเค ฉันไม่ต้องลงสกินแคร์เยอะมากมาย แต่ฉันอยากหน้าใสขึ้น อยากหน้าดูดีขึ้นนะคะ ก็ไปลองตัวนี้ คือปกติเนี่ยโบก็เป็นคนที่มีรูขุมขนกว้าง อันนี้คือยอมรับเลยว่าถ้าช่วงไหนที่ไม่ได้ใช้ครีมรูขุมขนก็จะกลับมากว้างเหมือนเดิม คือมันแบบเดี๋ยวเล็กเดี๋ยวกว้างเดี๋ยวเล็กเดี๋ยวกว้างนะคะ มันเป็นวัฏจักรของคนขี้เกียจเนาะ แล้วก็รอยจุดด่างดำนะคะ ถ้าใครที่ดูช่องโบอยู่แล้วจะรู้ว่าโบมีจุดด่างดำที่จากรอยเป็นสิวนะคะ เป็นสิวหลังคลอดลูกนะคะ โบก็จะมีสิวทั้งสิวฮอร์โมนด้วย แล้วตอนนี้ก็ดีขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็มีส่วนทำให้ผิวของโบดีขึ้นเหมือนกัน พอตื่นเช้าขึ้นมาโบรู้สึกเลยนะว่าผิวเนี่ยเรียบเนียนขึ้น อันนี้คือให้แฟนจับเลยนะแฟนบอก เฮ้ย ใช้อะไรอะ่ะ เปลี่ยนครีมหรือเปล่า โบก็เลยโบลองใช้ Sleeping Mask ตัวนี้แหละ แล้วแบบชอบมาก เพราะว่ามันทำให้หน้าเนียนขึ้น เรียบเนียน แล้วก็มันดูละมุนขึ้นมากนะคะ จับไปเลยเราจะรู้สึก คนดูอ่ะอาจจะดูไม่ออกว่า เฮ้ย มันเปลี่ยนแปลงตรงไหนวะ คลิปที่แล้วมันก็เหมือนอย่างเงี้ย แต่ถ้าคนมาลองสัมผัสดูหรืออาจจะติดตามโบในทุกๆวันเวลาที่โบถ่ายรูปเซลฟี่แบบหน้าสดนะคะ ก็จะทราบว่าช่วงนี้แบบโบหน้าใสขึ้น เพราะว่าคลิปที่แล้วก็มีคนถามเหมือนกัน นะโบก็เลยมาเฉลยให้ดูอาทิตย์นี้นะคะว่าโบใช้อะไรตัวนี้ปลื้มมากนะคะ ขวดนี้ขนาด 15 กรัม แล้วก็ราคา 650 นะคะ อีกตัวหนึ่งที่มาควบคู่กันนั่นก็คืออาหารเสริมนั่นเองนะคะ ตัวนี้จะทานก่อนนอนวันละเม็ดนะคะ ชื่อ glutamew เขามีส่วนประกอบ 7 อย่างที่สำคัญมากๆนะคะ แต่ว่าโบจะยกตัวอย่างสัก 3 อย่างที่คิดว่าเพื่อนๆได้ฟังแล้วก็คิดว่าโอเคมันเหมาะกับเพื่อนๆแน่นอนนะคะ ก็คือกลูตาไทโอนนะคะ ตัวนี้เป็นส่วนประกอบหลักที่จะทำให้ผิวเนี่ยดูสดใสขึ้นแล้วก็ยับยั้งพวกเมลานินสีผิวนะคะ อย่างเช่นคนที่ไปออกแดด คนที่ไป outdoor บ่อยๆ คนที่เล่นกีฬานะคะ ก็ทั้งลงกันแดดก็แล้วทั้งอะไรก็แล้วก็ยังดำอยู่นะ ตัวนี้จะช่วยได้นะคะ และก็สารสกัดจากมะเขือเทศนะคะ วิตามินซี อีกตัวหนึ่งโบอยากจะเพิ่มก็คือจะเป็นคอลลาเจนจากปลาทะเลน้ำลึก ตัวนี้คือสำคัญมากเพราะว่าคอลลาเจนเนี่ยทำให้ผิวของเรายืดหยุ่น บางคนเข้าใจว่าคอลลาเจนทำให้ขาว ที่จริงไม่ใช่นะคะ คอลลาเจนไม่ได้ทำให้ขาว แต่เขาจะช่วยทำให้ผิวของเรามีความชุ่มชื่น มีความยืดหยุ่นนะสำหรับคนที่ 30 อัพเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าคอลลาเจนสำคัญกับคุณมากๆ เพราะว่าคนที่อายุ 25 ขึ้นไป 30 ขึ้นไปเนี่ยคอลลาเจนในผิวจะลดลงนะคะ อัตราการสร้างของเขาจะลดลง อันนี้มันเป็นแบบวัฏจักรธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ ว่าคนที่อายุมากขึ้น <laughs> คอลลาเจนก็ต้องน้อยลงเป็นเรื่องปกตินะ จะแก่เร็วนั่นเองนะคะ พูดง่ายๆแบบเห็นได้ชัดเลย ดังนั้นส่วนประกอบทุกสิ่งในนี้นะ มันตอบโจทย์ของโบมากเลยนะคะกระปุกหนึ่งของเขามีทั้งหมด 30 เม็ดก็ทานวันละเม็ดก่อนนอนนะคะ อันนี้ห้ามลืมเลยนะ เพราะว่าถ้าคุณทั้ง ทั้งทาพวก sleeping mask และก็ทั้งทานพวกอาหารเสริมต่างๆนะคะ คุณสามารถจะทานกับอย่างอื่นได้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นแคปซูลสีชมพูมาในรูปของความฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งอีกแล้ว คือน่ารักมากนะคะ ส่วนประกอบของเขาเนี่ยเป็นส่วนประกอบนำเข้าทั้งหมดนะคะ จากญี่ปุ่นและก็จากฝรั่งเศสได้รับอย.ได้รับการรับรองเรียบร้อย ดังนั้นมั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยนะคะ เพราะว่าโบก็ลองเองสำหรับคนที่จะตื่นขึ้นมาอยากหน้าใส แล้วก็เป็นคนที่ขี้เกียจแบบโบนะคะขี้เกียจทาครีมหลาย step สตางค์นะ ก็ไปลองตัวนี้ได้นะคะ โบมีข้อมูลข้างล่างแล้วก็ราคาสามารถที่จะสั่งซื้อได้ที่ Facebook และก็ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้า บ๊ายบายค่ะ